สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับมาอยู่กับ ID 3 นะครับ อ่ะก็มีเพชรอยู่ 2,200 เพชรนะครับ เปิดการันตีอยู่ที่ 2,100 เพชรนะครับ ส่วนตัวที่ผมอยากจะได้นะ ก็จะเป็นนักบวชกับ Goblin Slayer นะครับ แต่ว่าแร่ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับ ในส่วนของ Goblin Slayer โอ้โห ร่างธรรมดานี่ใช้เท่าไหร่เนี่ย ใช้ 1,600 นะครับ Ultra 2,000 โอ้โห ID ผมเพิ่งสมัครใหม่มาแบบ ใช้แร่อย่างเยอะแล้วก็ cooldown ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ละตัวนะ ตัวที่อยากได้ก็เป็นนักบวชนะแต่ว่า skill เนี่ยเป็น Last Attack ทั้งหมดนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้มี buff อมตะไม่ใช่มี buff ฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ยกเลิก ด้านลบของพรรคพวกแล้วก็มีเพิ่มอัตราหลบหลีกทักษะนะครับ ส่วน skill มี stun ทะลุอมตะนะครับ เป็นเวลา 4 วินะ แล้วก็ลดอัตราหลบทักษะของศัตรูนะครับ ค่อนข้างจะช่วยเยอะนะ ตัวนี้ อ่ะก็ skill ค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวธาตุไฟนะมีรุษแห่งนักบวชริชาร์ดนะครับ ก็มีเพิ่มเคลื่อนที่เร็วนะเพิ่มเลือด ระยะยืนนี่เท่าไหร่125นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนผู้ใช้วิญญาณชาแมนวอลใช่ไหม ชาแมนวอลตัวนี้ลดพลังโจมตีศัตรู 30% นะครับ ลดความแม่นยำของศัตรู 30% แล้วก็ลดความแม่นยำทักษะ 30% นะครับ อันนี้ damage ไม่ เขาเรียกว่า damage ไม่ทะลุมาตานะครับกระเด็นถอยหลังนะ แล้วก็ลดอัตราหลบหลีก ของศัตรูนะครับ ตัวน่าใช้ก็ หลักๆก็ผมสนใจตัวนี้ด้วยนะ แต่ว่าความสามารถใหม่เนี่ย ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะใช้ดีแค่ไหนนะครับ อ่ะไปเปิดกันเลยดีกว่า อันนี้ ID สร้างใหม่นะครับ ก็ สร้างแต่เดือนที่แล้วแหละ ไปเปิดเลยดีกว่า อ่ะยกเลิกไป 4 ครั้งนะครับ ยังไงเราก็ลุ้นการันตีอยู่แล้ว ไปแรก ฮึบ โอ้โหมัดเมโลบาว2 ดาว โอ้โห7 ดาว มา โอ้โห นักสู้ชายไซมอนนะครับ โอ้โห เอาตาเรียวนัดก็มา โอเค ฮันก็มา โอ้โห กระบอก เฮ้ย7 ดาวอ่ะ โอ้โห7 ดาว6 ตัวนะครับ ไป เปิดต่อเลยดีกว่า เฮ้ย ขนาด ID สร้างใหม่ มึงจะเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย ต้องใช้เทคนิคเหลือแค่จัดทีมแค่ตัวเดียวอ่ะ คือผมขี้เกียจจัดใหม่อ่ะ โอ้โห ปืนสลุดคนนี้ปืนสลุดฮันมาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหซอรัสบาว โอ้โหซาเซ นาวิกก็มา อ่ะ มาให้หมด7 ดาว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ID หลักคงไม่อยากเปิดแล้วล่ะ ผมเก็บเพชรไว้ต่อดีกว่านะ เปิดแค่ตั๋วก็พอแล้ว ID หลักผม ไม่ไหวเห็นแล้วจะหน้ามืดนะครับเนี่ย ฮึบโอ้โหฮิเมะก็มาเอา เห็นแล้ว ตัวใช้มันได้สักตัว มาแล้วตัวหนึ่งนะครับขอแคปหน้าจอกัน ไอ้บ้าเอ้ยเอาแคปไม่ได้อีก คนนี้ปืนสลุดนะครับ แมวนางกวัก อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง ธาตุไม้ เหลือกี่รอบได้อีก3รอบครับ4รอบเฮ้ยเอ้าเฮ้ยกดผิด เปลี่ยนแล้วไปกดครั้งเดียว ไม่เป็นไร กดไป ไปกดครั้งเดียว50เพชร โคตรเสียดายไปเปิดเกียร์ได้อยู่นะเนี่ย ฮึบโอ้โหเอ็ดเวิร์ด อัศวินชั้นต้น เทพี มาโหยคนนี้ดำน้ำใช้ได้นะไม่ใช่คนนี้ดำน้ำไอคนนี้รักเป็ดไม่ใช่คนนี้รักเป็ด ไอคนนี้อะไรไอกู้ภัย อีก3รอบนะครับ ลิ้นพันไปหมดละ ตัวที่เราต้องการไม่มาสักตัวนะ มา เตรียมรถศึกติดปีก แรตเตอร์ก็มา หมูป่า อัลเบโลเฮ้ย 3-4 ตัวนะตัวนี้ โอ้โหแมวก็มา มงนั่นแหละสวยโอ้โห โอ้โหขึ้นเลยเหงื่อตกเลยเนี่ยขนาดไม่ได้เติมนะสายฟรีนี่ยัง เฮ้ยตัวดีๆมันต้องมาแล้ว โอ้โห วิชชู ไอพิโก้7ดาว จากหมูป่าเป็นนักพเนจรละ บ๊อบแชมป์โลกเอาเข้าไปนี่ไง นี่ไง โอ้โหรอบสุดท้าย เฮ้ยน่าจะมืดว่ะ รอบสุดท้ายมา เปิดช่วงนี้1 ทุ่ม ไม่หิวข้าวเลยตอนนี้ ไปรอบสุดท้าย โอ้โหนักมายากล อ่ะเบาตัวตลกใช้ได้อยู่ฮิเมะเอามา ลุ้นกล่องละ ให้ตายเถอะ อ่ะไปเปิดกล่องกันนะครับ เอ้า ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลยมันได้ตัวเดิมด้วยนะ โอ้โหขึ้นเลย เฮ้ยเพิ่งคลิกเข้าไปมันแบบใหม่เหรอ อ่ะกดไปลุ้นกบนะครับ อ้าวเกลือทุกอันมา อ่ะก็8ดาวมาอันนึงนะครับ มา ให้มันเกลือให้หมด7ดาว อ่ะถือว่าไม่ขาดทุนนะมีกบ อ่ะกบดำนี่ตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหหน้ามืดเลยเวนเอ้ย ปั้นตัวไหนได้บ้างเนี่ย แล้วก็เกียร์ยังไม่มีนะครับ ค่อนข้างจะซีเรียสเลย แล้วก็ไต่ลีกเนี่ยเพิ่งขึ้นได้เงิน2นะครับสูงสุดเลย เนี่ยขึ้นได้เงิน2นะก็คือรูบี้เนี่ย ยังไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ